อืม
เขา
สวัสดีป่าลุง
สำบายดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
น้องหลีก็มาแต่เช้าครับ
เศร้าอะ
กำลังเฮ็ดแนวกินพี่น้องเอ้ย เห็ดไข่
ทำเห็ดไข่พี่น้องสวัสดีเด้อพี่น้องเบิร์ดสบองสบอนที่เขามารับชมนะจ๊ะส่งบ่ดาว ไม่กินข้าวแล้วนี่
ไป
เจ้า
อืม
เปิดแม่ตามันเอาหายหาตาปะทู
ตาปลาทูเอาเอาปลาทูมซะ
อืม
เอ๊ะไปเนี่ย
เอามาปิ้งเพิ่มอีก เอาปิ้งแค่สองตัว
เอ้
เออเออ
กับ
กูบริกินแล้วกูตกตก
ปลาดุกตัวหนึ่ง ปลาดุกจะมาตายแล้ว
กูฟังมันตายกูบริบุญนะ น่ากินอย่างงัว
น้องหลีดมาแต่เช้าเลยวันนี้
เดี๋ยวว่า หอยเนยมาก
เสียงกินเนี่ย
ขนม
มันนั่งเสียงป่า
หอยเนยมาในนี่มันสิไฟพร้อม
อืมอืม เอออุ้ย เออเออ
มันนำเสียงอะไร
นอนเดี๋ยวบริ
แฮะ
กินหัวปลาทู ก็แซ่บเบิดแซ่บในหัวมันนี่แหละปลาทูนะเบิดตนเบิดโตนะแซ่บในหัวมันนี่
อืม
กินร่วมหนึ่ง
กับขี้มัน
โอ
ขี่มันก็แสบอ่ะ
้
โอ้ยขี้มันแซ่บเด้อ
วะห้าวอีกแล้ว
อลีซิบังลีขี้มันแซ่บ
ไม่เสียบกันจ้ะ
แสบ แสบวันนี้เลย
แซ่บอลีกินเบิ่งนะเออ
นะ
อืม
สียันบ่
อืม
กินได้ แสบ มันมัน
อืมอืม อืมสีบนด้วยค่ะ
กินให้เบิ่งก่อน ขี้ปลาทูติโอ้มันมีคุณประโยชน์หลายเด้อ
อืมฮะ เอาความจกกินตา
ถามแล้วลูกสิให้ตามเบิดบ่แบ่งกัน
ตำหมดแล้วแบ่ง
ว่าใช่
มันสาตัว โอ้เสือ มันสาม
มันตัวดอกเจ้าน่ะ
หัวเขาไปหามา
เลี้ยงตัวปานน้อยโอ้ย
ไปหามาวน ว่าอย่างนอนก็นอนโลดไปโชว์ ว่านอนนี่คือวนอยู่ไกลหัว ไปจับจับไปใช้มันก็เรียกหัวมันไปใช้มัน
ปิ้งปลาทู
หนามันยังไม่ได้
ตำใส่เผ็ดไข่
ไปเจอหนามัน
ก็กระต้มมาฮือมา
ไปหายังไปเลี้ยงง่วงมันวะ เดี๋ยวมาปล่อยง่วง
อืม
โคบักใหญ่เลยกินเบอร์หนึ่งก็อิ่ม
เออเขาหอกต้มนั่นว่ะเออ
นั่นแหละเนาะ
ปล่อยนักโขกเลย
กินเมื่อหนึ่งจักเบิดโคมหรือบ่
มันลวดเห็นเดียวผังนี่อยู่
อ้าวมันบ่ดึก
อืมเจ็บ
เคยสอนบอก
อืมหืม
เรื่องเขาไฟสดมันบ่ยาก
เออมันลองซื้อไฟมัน
กรอบยังบ่เรากินปลานะ
หึ
พอทานมันอ่อน
หัวมันน่ะให้ด้วยแม่ตามัน
บ่ยังเขาไฟสด
ข่อยปิ้งเป็นบอกข่อยบอกแล้วนะข่อยปิ้งปลาเป็น
เลยค่ะ
กรอบพี่น้องเอ้ย
มันก็ไม่แดงยังสิไก่
กรอบมากสุกเบิดเลยหมด
ไปเลย ต้องหลีชอบกินหัวมันมากเลยตอนนี้
เดี๋ยว
อะไร
ตอนเที่ยงกินสุกี้ กินหมูกระทะ
ถ้าก็สิไปอีพอไปซื้อ
เปลี่ยนเมนูแหละ
อู้ดูภาษามันสิบ่ได้ลืมบอก
แล้วพอ
ฮะ
ภาษามันสิบ่
บ่ผิดมื้ออื่นมื้อ
อยู่ใดนี่
พอ
เดี๋ยวแล้ว
พอเอาไปอันเด้อ
ตัวแล้วห่อ
ไปไส
เจอซื้อกับอีแม่นะ
เอามาต้มสัก
ไปซื้อหยัง
ต้มละเอียด
เอ้า ตาตาเห็นกินกันแล้ว
นี่เดือนละสอง
สองศอกคือมันสีน่ะ
ซื้อไว้เรียบร้อยแล้ว
คือละศอกบ่ เสือช่องเลยค่ะ ไปเถอะหนึ่งไปเถอะ
จกกินตามาอีกก่อน
หน่อยดูสีแล้ว
เรียกแกมาให้อันเกลือไก่อยู่
มันบ่แม่นรถไทยเนาะ
เขาก็ไก่อยู่ในเตียงนั่นล่ะตารางนะ
อันยังงมอยู่บ่
ใส่กระโยกขึ้นมาเที่ยงเลย
บ่เอาสุ่มงมไว้
บรรยากาศพี่น้องอืม
สุ่มงมไว้ก็อยู่
แดดๆสิไปหาเลาะอั่นอิหยังแหละกินข้าวแล้วอยู่แถวป่า ขุดจิหล่อไปพร้อม
ขุดมันเทือนเลยล่ะ
กูเห็นอยู่จิรอน้ำหัว
ขุดมันเทียนไปนำเออขุดมันเทียนไปนำพร้อม ที่ตำเห็ดไข่
น้องเนยกลับบ้านแล้ว
คือหางมาอีกก่อน
กลับบ้านมาเสียม
น้องเนย น้องเนยกลับบ้าน
เออกูดีแต่ทีมแค่ของหัวกูเด้อ แค่ของหัวเกือบได้
เห็ดกินพี่น้องกำลังจะตำเห็ดใส่ปลาทูปลาดุก
ตุกปะทู
มีแล้วเนาะมา
มาแล้วบ่
ไปตาราง มาไปที่ตารางเนาะ
มา
ห้องมา
มานะ มาบ่
มาแล้วตอนนั้น มาแล้วตอนนั้นมาต่อยเลยอย่างมาบัดนี้
หน่อไม้ส้มพี่น้องบ่รู้มันส้มหรือยัง
มามา ตอนนั้นก็ย่างมามาเถียงกันมาเว้ากันได้จังไง จมเมื่อไรแล้ว
ใส่หอมอยู่นี่ ใส่แต่กระเทียมเลยเนาะ
ตาลงหัวมาใกล้กัน
ฮะ
ไปลูก
เอาคือแล้วที่เขากำลัง
แขนที่ขาแขน
เด้อพี่น้องเด้ออืม
กำลังเขากลับว่ามา
สบายดีพี่น้องมาได้พี่น้องกินข้าว
เป็นอิหยังนะ มาเลยพี่น้อง
หายก็ก็ไปเลย
ได้พี่น้องกินข้าว
ใส่บาทมือบ่
เช้านำกันเด้อพี่น้อง
ทาแป้งได้
เมียพอเนาะ
พอพอทาแป้งพอทาแป้งทาแป้ง
เมียพอเอาก่อน
เราไปแต่งตัวสิก่อนนะ
น้องนี่กินได้ข้าวนี่
มาดิด
กันว่าเมียพอ
เออ
มาได้มาแต่บ่มีแห้งย่างเลย
อืม
ที่ได้เนาะ
มาเด้อพี่น้องเด้อบ่เห็นสัตว์ไปเลย
บริขายยังนะ
อืม
บริชุมลุมชุมริมพอไปไหนได้
เออเฮ้ยก็ไม่แล้วเนาะ
เอาพอไปแล้ว
ทาแป้งค่ะ
พอไปแล้ว ใส่บาตรใส่หมก
ทาแป้งก่อนแล้วพอ
อืม
ทาแป้ง
โอ้โหกินแล้วก็ พักมา
คน
สบายดีป่ะลุงลูก
ป่าลุง
อืมน้องเนยมาแล้วพี่น้อง
สบายดีป่าลุง สบายดี
อยากไม่อยากขับไปนะ
เฮ้ย ง่าย
น้องไม่ต้องเลย
เก๋ พระ
หืม
โอเค
ยังไม่ต้องแล้วเว้ย
ปลาเทียมปลาเทียม
ถึงมาถึงมา
อืม
เอ๊ะ
ต้องล้างมาแล้ว
ได้ได้อยู่เท่านี้อ่างลงเลย
กินข้าว กินข้าวได้แต่เช้ามาในย่างเลย
จะพวกโอ้ย
ง่ายเลยว่า
หมักหมักแตงน้องเนยมากินหมักแตง
อืม
น้อง
อืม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 
อืม
ใหญ่เลย
กินข้าวเพิ่มพลังก่อนแต่บ่มีแห้งย่างเลย
โอ้ย เออเป็นดีได้ดี
เอาเอาหลีแลนปลาเลย
คนแม่นมัน
ป้ากระบุดใจนี่
หืม
ป้ากระบุด ไอ้เกิดมึงได้สบาย
เนาะไม่เอาเนี่ยนี่ใหญ่ไปไปแล้ว
ไปแล้ว
ไหน
อืมคือเกิดมาบอก
มันที่คุณจะมาอยู่
ฉันไม่ได้เออแม่เอาคือเกิดสีเหลืองมา
โอ้ ยาก
อืม
มึงรักตัวบุตร
เราเอายามเนาะ
นะ
เอาใหญ่ไป
ไปเองดอก
อยู่มา
พ่อแม่กินอยู่ในพี่น้องกัดคอ
เนื้อมันหนาเนาะเห็นไหม
ตำคือกันนั่นแหละ แบ่งกัน
กินไปแล้วเนาะ
อืม
ก่อนไม่จะความบ่
อืม
มันอยากมา
กิน นี่คำเขา
เอ้ยเอ้ยอยากกินนะอยาก
พ่อนี่หน่อยพ่อนี่เราเราเราปลาเขามามาเลยพ่อ อยากได้อีกหน่อย
อยากให้แบบ
อย่าให้อยากมา
แต่กินแล้วโอ้
มา บวงเรื่องเขา
แต่ผู้ใหญ่ก็ยังขายนะ
บวง
เฮ้ยพี่น้องตำให้
ถ้าก็ลืมกินหมักแตง ไปแล้วลืม
ก็ยัง
ถ้าก็ลืมกินหมักแตง
มาก็กิน
พอที่คุณไปเห็นอยู่
แซ่บเด้อ
บอนในเมืองยัง คนไปขายไปกินเด่นเนาะหนกมือพอทานไปแล้ว
หาบ่เห็นก็บัง
อืมเอายัง
ว่าใครที่หนก
อืม
เขาซื้อเขากำเนาะ
เอายังกับ
แถวตลาดแถวนั้น
ก็บังบ่เห็น
นั่งอยู่ไปไปกินแต่จะ
บ่
ก็
มาไป
เห็น
ก้ม
แต่มีเนยเนี่ย
ร้านอย่างว่า
บ่เห็นเพิ่นพี่น้องอืมบ่
แล่นมาไม่ยากในมือ
แล้ว
เห็นเพิ่น
เขาเล่น
ก็บังบ่เห็นนะ
ต้นไหน โอ้
ยากในมือเขาไปนั่งกินเด้อ
ต้องให้เห็นนะเพิ่นก็ได้
ว่า เอาหัว
อืม
อืม
โอ้ยนอนในมือหลาย
โอ้ย
หิวนะ
โอ้ย
เอาลืมครับลง
ไปใหญ่
เนี่ยก็อันเครื่องจับอันนี้
ผมพ่อเป็นแม่
ซื้อเขากำแล้วกินว่ามันยาก
นี่จ้ะ
กันเขาต้องรีบกินแล้วหรอก
หอยมันก็พาแล้ว
เจ้าของก็ได้เอาให้
คือไปให้อันนี้หัวตัวหัวซัก
มันก็ไปนั่งกินเฉย
งายหลังควัน
มาล้างคนจะใส่
ไง
โอ้ยไม่เจอ
อ่า
คนอะไรนี่
ก้อนน้ำใหม่นะ
ไม่เจอ
อืม
เออ
ข้าวอย่าไปเบิ่งน้ำใหม่ง่ายน้ำพอ
ไปเขาก็ไปบนไม้ ไหน
เออ
บางคนเขาก็บอกให้บางคนก็ให้ไปอะไร
ได้ว่าของเครือ หนีแล้ว
บางคนก็ไปแค่พุ่นไปพุ่น
เดี๋ยวมันมีลายเขาก็ยังไปกินอยู่
เออ
มันเรียนขับก็ลอง
ไปลำอยู่ทางไหน
มันเรียน
โอ้ย
ของไปกับชาย
ของ
ไปนั่งกินเพลินเนาะ
จะไปอีตดแล้ว
ว่าเช้าย่างงอ เด็กน้อยน่ะ
มากินเลย
ปุ่มปึ๊บเลย
กินน้ำตาตุกไม่ได้ว่าเราจะคอนี่ค่อยค่อย
หากิน ว้าจะเป็นเด็กน้อยแท้ๆเนี่ยเขาอยู่เห็นอย่าง
มากินเลย ก็เห็นแบบนั้นมันค่อยเลย
แต่หาย่างออกบ่ได้วิทย์จ้างหุ่มเพื่อ
โอ้มันแจ้งน้อยกินได้นี่บ่
เนี่ยเป็นกินอยู่บ่
ก็พอไม่ไงโหดบอกก่อน
ตายบ่
โอ้
ค่ะพอ
นี่ลายเยอะนี่
มีสักจำแล้ว
แซ่บบ่
เขาก็เคยถูกจัก
น่า
เออว่าหูจักยังว่า
ถ้าเห็ดเนี่ยอหลีเห็ดอันนี้
แต่พ่อ
แม่
ไปมียาเลย
บ่เชื่อบ่
เออ
แม่
มาเห็นเฮาลูกเฮา
แม่ นั่นแหละเนาะ
ลูกหลานเฮาอีก
เอาดิ แม่ แม่ แม่
ลูกเป่ามันเนี่ยมันจะหาเขาเอาไปได้ กินกินน้ำกัน
หืม
มา
ไปยาเลย
เออ
คุณเห็ดไข่พี่น้อง
คนนี้ไข่ใส่ปลาทู
ปลาทูสิปลาดุกอย่างโหดปลาดุกหน้านำ
ป้าไหน อืม โอ้ยเหนื่อยเหนียว
ฮะ พอปันให้
เปิดเลย
ยาก็แล้ว
โอ้ย
กินข้าวบ่
กิน
หืม
อืม
อย่าครึ่งแล้วปั๊บเถอะ
จักจักหน่อยแบบบ่เห็นเพิ่นไง
เฮ้ยเด้
เห็นอยู่เลยบ่เนี่ย
เอื้อต้องเจ้าของยังบ่ซื้อ
เห็นอยู่
เจ้าน้องนี่
อืมต้องเห็นเพิ่นนะ
เออ มันเลือดกันข้างๆกันนะ
เออเอื้อยใช่เอื้อย
ใหญ่พอ
ปากเลยนะ
เออแม่ก็แม่
อืม
ไพ่โอบแป้งมึงนั่นนะ
ไม่ แล้วก็ก็ แบบเป็นยังไงหายป้าป้า
ไปหยาดเทียมบ่
แหวงเนี่ยเสียงเขา
บอกให้ป้าป้าก็บอกป้าเลย
ตาแป้งจำตาขาดนี่ นี่
นี่
อันยังว่าเบิดยังไม่ปาก
นี่เป็นน้ำมันน้ำคือว่าเอามาหักเทียมเป็นน้ำมันน้ำคือป้าป้าก็บอกป้า
อืม
หายก็เมื่อทาแป้งใหม่
ถ้าแต่คนไหน อุโลกนี่จะกี้จะหายพวก
อืม
ห่างมาก เป็นเอาเกือบไปหาดีว่าไปเองมึงว่ะ ฉุกหยาขึ้นมาฮะ
อืม
คือเกือบก็เพาะมาเทียมเนี่ย
ทางห้องชุบเจ้าของน่ะก้มบ่จะได้เข้า
ทำลงเขา
เออยังก่อนครับ
เออก้อนแน่ยุปากก็สิก้อนแน่
เหนียว เขาเหนียวคือกันเนี่ย
เขาอีก้อนเขาอันนั้นโอ้ยมัน
เรื่องแล้ว
มันใกล้จากเรื่องแล้ววันว่าแต่มันเขาเพ่งน้ำกินนะ
โอเคนะ
อันนี้น้ำมันยังล้นคันอยู่พี่ๆอยู่
ผักบกมา
อืม
เอาดู
โอ้ยผักบุ้งกับกิน อืม
พันขาวนะเขาใส่พันขาว
ผักถั่วก็มี ผักบุ้งงามๆนี่ กินได้เท่าไรก็ผักบุ้ง
ไม่จับไม่จับ
อืมผักเสริม
เป็นดอกเป็นดอกสิมอ
ผักเสริมแหล่เนาะ
เอามาดอกผักเสริมเลย
อืม กินกับข้าวปุ้นค่ะผักเสริม มันติดกับบ่ให้ติดมึงดู
อ่ามาคือ
พักจิตกับบาจิตใช่ปะ
มันติดกับบ่ให้ติดเอาบ่จับ จับนะ
พักจิตมา
เนี่ยเขาติดกับยุบออก
อืม อยู่เที่ยงบ่ได้กินหยังดอกมื้อนี้
นี่เขาจังเสีย
มากูเดียว
นี่กำลัง
มากูเดียว
กินกับยางไม่ได้กินกับยาง
กันเถอะ
แกงเห็ด
อืม
คือบ่กินให้เขา
หวานดีอ่ะ
โอ้ย
ขอเขาครับ
อืม
อยู่ภาพครับ
เป็นมาจากเยอะแยะ
อืม
เยอะ
พอเขาเป็นคนมันเทียนบ่
อืม
อืมเขาเองเขาคือจะเตรียมตาแม่มา
แต่คุณเอาก็ได้แหละ หักลอยซื่อ
ว่าใครหลีดชุดจอดว่านี่นะเตรียมผุดดวงลูก ผุดดวงมัน
เพิ่มพลัง
ๆเงยแล้วคุณซอย คุณมาเทียน
มี
คุณมาเทียนคุณเป็นบ่
นี่
ฮะ
ยัง
ดวงนี้แม่จุได้งัดออกก็เอาไปใส่ได้
อืม ลงข้างๆอยู่ก็ไผ่ครับ
ถ้าผมไม่อะไรถ้าผมไม่เตรียม
เจ้าสมัยนั้น หาก็ซื้อแล้ว เขานี่บ่ซื้อเขานี่ก็ไข่ เขา ดวงใหญ่ดีเนาะตัวน่ะ
ไปสนาที่เอาค่อยกอไปก่อ
ถ้าเกิดไม่ไทยเนาะ
อืม
อ้าวคันก็ คันก็ไปชุบแต่บ่
อ่ะ ไม่จืดก็มันอยู่แบบตัวอันนี้ก็มันขัง
เจอ
จืดแล้วนะฮะ
เอานะไปใส่
ในในน้องเองวะ น้องแซง
อืม
อิ่มไปเลยพี่น้องขอบคุณกับคุณพี่น้องอะไรได้ที่เขามาหับส้มพี่น้องเลย
น้องเนย
ให้น้องน้อยเชียวเบิดปากก่อนยังว่า
แก้ว แก้มเบขึ้นเบขึ้นเนาะ
อืมปั่นเข่าง่าย
นี่น้องว่าตะกี้น่ะจะจอยน้อยๆเด้อนี่ห้วย แก้มเบเลยเด้
ใคร
เนย
อ้าวมันจะกิน
มันได้กินอิ่มเด้
กินมันจะกินบ่
แก้มเบขึ้นเบขึ้นเลยเออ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 
ใส่ชุดนี้ขึ้นได้พี่น้อง
แล้ว
สวยมากเลย
ไปเลยพี่น้องเอ้ยบ๊ายบาย
แล้วมันก็หยอดได้อีกหน่อย
ก็แก่
เออมีกิน